สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Ruangrong Butsaphorm สบค 1/2 วิทยาลัยเทคนิคชัยนาท วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องนันทนาการเพื่อคุณภาพชีวิตกันนะคะ 1. นันทนาการ 2. การพักผ่อน 3. การเล่นหรือการละเล่น 4. งานอดิเรก 5. เวลาว่าง 6. เกม 7. กีฬา 8. ออกกำลังกาย 9. อาชีพ นันทนาการหมายถึงกิจกรรมที่คนเราใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ทำในเวลาว่าง ทำให้เกิดความเพลิดเพลิน ทำให้เกิดความผ่อนคลาย คลายความตึงเครียดทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ การพักผ่อนหมายถึงการผ่อนคลายของร่างกายหยุดพักในการทำงานหรือการเล่น หรือการที่ออกแรงน้อยลง เพื่อผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการทำงานหรือการเล่นค่ะ การละเล่นหรือการเล่นหมายถึงการกระทำหรือกิจกรรมเพื่อให้ความสนุกสนานผ่อนคลายอารมณ์ มักเป็นการละเล่นแบบง่ายเล่นเพียงคนเดียวหรือหลายคนก็ได้ เล่นด้วยความสมัครใจไม่มีกฎเกณฑ์บังคับค่ะ งานอดิเรกคือสิ่งที่ทำในเวลาว่างเกิดจากความสนใจและความสนุกสนานมากกว่าที่จะได้รับสิ่งตอบแทน อย่างไรก็ตามงานอดิเรกมักเพิ่มพูนทักษะและประสบการณ์ในด้านต่างๆค่ะ ว่างหมายถึงเวลาที่ไม่ได้ใช้ในการทำงาน เป็นเวลาอิสระ ได้ทำในสิ่งที่เราต้องการ ส่งเสริมความต้องการ ให้คุณค่าทางจิตใจ ผ่อนคลายความตึงเครียด พึงพอใจ ช่วยให้สังคมอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ เกม เป็นกิจกรรมของมนุษย์เพื่อประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น เพื่อความสนุกสนานบันเทิง เพื่อฝึกทักษะและการเรียนรู้ เป็นต้น บางครั้งอาจใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษาได้ค่ะ กีฬาเป็นกิจกรรมหรือการเล่นเพื่อความสนุกเพลิดเพลิน ที่อยู่ภายใต้กติกา มีจุดมุ่งหมายเพื่อการพักผ่อน การแข่งขัน ความเพลิดเพลิน ความสำเร็จ และเพื่อการพัฒนาทักษะค่ะ ออกกำลังกายหมายถึงการที่ร่างกายมีการเคลื่อนไหว ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงทนทาน ร่างกายเจริญเติบโต ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ จิตใจสบาย อารมณ์มั่นคง การออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตทุกคนค่ะ อาชีพหมายถึงกิจกรรม การประกอบการที่ไม่เป็นโทษแก่สังคม มีรายได้ตอบแทน อาศัยแรงงาน ความรู้ ทักษะ เครื่องมือ วิธีการ อาชีพมี2ลักษณะคือ อาชีพอิสระ และอาชีพรับจ้างค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับฟังการอธิบายเรื่องนันทนาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ ขอบคุณค่ะ